สาขา24เป็น
16 5ประเด็น
รับไปแค่4
ผลเพิ่มให้อีกหนึ่งจะเป็นรายไปประเด็น
เพิ่มเติมจากสาขา24คดีผู้ได้รับบาดเจ็บไซส์ว40
ทราบว่า61ครับ0
แจ้งว่าเหตุเกิดซอยวัดใหญ่ปฐมพยาบาลเท่านั้นแม่สงรอพอ
480876 480876 25 ตามม8ค่ะ ศูนย์กู้ชีพชลบุรี 0025
ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ฟังเพลินเลยครับ โอเคครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย พร้อมใช้งาน นะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่อึด นะครับ มันก็จะอยู่ได้นานนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ภายในก็ภาคขยายก็ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อยู่ได้นานนะครับตัวนี้
ครับ
ผู้ชีชัยเวช
กรณีโอติผู้เสียชีวิตช่วงบริเวณสะพานวัดเทียนด่านในเขตสภ.สามพรานครับบศูนย์ร้อยตำรวจโทกิติศักดิ์ครับ
ครับ ก็ลำโพง2ตัวครับตัวนี้
นำผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรเบื้องต้นที่รพ.สามพรานครับ
โอเคดังลั่นทุ่งครับ โอเคครับ